ความหมายของปฏิจจสมุปบาทในชีวิตประจำวันเรื่องที่ 4 ตัวอย่างกรณีปลีกย่อยในชีวิตประจำวัน กกับขอเป็นเพื่อนนักเรียนที่รักและสนิทสนมกัน ทุกวันมาโรงเรียน พบกันก็ยิ้มแย้มทักทายกัน วันหนึ่ง กเห็นขอก็ยิ้มแย้มเข้าไปทักทายตามปกติ แต่ขอหน้าบึ้งไม่ยิ้มด้วย ไม่พูดตอบ กจึงโกรธไม่พูดกับขอบ้าง ในกรณีนี้กระบวนธรรมจะดำเนินไปในรูปต่อไปนี้ องค์ธรรมที่หนึ่ง อวิชชา เมื่อเห็นขอหน้าบึ้งไม่ยิ้มตอบ ไม่พูดตอบ กไม่รู้ความจริงว่าเหตุผลต้นปลายเป็นอย่างไรและไม่ใช่ปัญญาพิจารณาเพื่อหาข้อเท็จจริงว่า ขออาจมีเรื่องไม่สบายใจมีอารมณ์ค้างอะไรมาจากที่อื่น องค์ธรรมที่สอง สังขาร กจึงคิดนึกปรุงแต่งสร้างภาพในใจไปต่างๆตามพื้นนิสัย ตามทัศนคติ หรือตามกระแสความคิดที่เคยชินของตนว่า ขอจะต้องรู้สึกนึกคิดต่อตนอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเกิดความฟุ้งซ่านโกรธมีมานะเป็นต้นตามพื้นกิเลสของตน องค์ธรรมที่สาม วิญญาณ จิตของกขุ่นมัวไปตามกิเลสที่ฟุ้งขึ้นมาปรุงแต่งเหล่านั้น คอยรับรู้การกระทำและอากัปกิริยาของขอในแง่ในความหมายที่จะมาป้อนความรู้สึกนึกคิดที่เป็นอยู่ในเวลานั้น เหมือนอย่างที่พูดกันว่า ยิ่งนึกก็ยิ่งเห็น ยิ่งคิดก็ยิ่งเป็นอย่างนั้น สีหน้ากริยาท่าทางต่างๆของขอดูจะเป็นเรื่องที่กระทบกระทั่งกอไปเสียทั้งนั้น องค์ธรรมที่สี่ นามรูป ความรู้สึก ภาพที่คิด ภาวะต่างๆของจิตใจ สีหน้ากิริยาท่าทาง คือทั้งกายและใจทั้งหมดของกอคล้อยไปด้วยกันในทางที่จะแสดงออกมาเป็นผลรวมคือภาวะอาการของคนโกรธ คนปั้นปึงคนงอนเป็นต้น สุดแต่สังขารปรุงแต่งพร้อมที่จะทำงานร่วมไปกับวิญญาณนั้น องค์ธรรมที่ห้า สลายตนะ อายตนะต่างๆมีตาหูเป็นต้นของกอ เฉพาะที่เกี่ยวข้องจะต้องใช้รับรู้เรื่องราวในกรณีนี้ ตื่นตัวพร้อมที่จะทำหน้าที่รับความรู้กันเต็มที่ องค์ธรรมที่หก ผัสสะ สัมผัสกับลักษณะอาการแสดงออกต่างๆของขอที่เด่นน่าสนใจ เกี่ยวข้องกับกรณีนั้น เช่นความบูดบึ้งความกระด้างท่าทางดูหมิ่นไม่ให้เกียรติหรือเหยียดศักดิ์ศรีเป็นต้น องค์ธรรมที่ 7 เวทนา รู้สึกไม่สบายใจ บีบคั้นใจ เจ็บปวดรวดร้าว หรือเหี่ยวแห้งใจ องค์ธรรมที่ 8 ตัณหา เกิดวิภวตัณหา อยากให้ภาพที่บีบคั้นทำให้ไม่สบายใจนั้น พ้นหายอันตรธาน ถูกกดถูกปราบ ถูกทำลายให้พินาศไปเสีย องค์ธรรมที่ 9 อุปาทาน เกิดความยึดถือผูกใจต่อพฤติกรรมของขอว่าเป็นสิ่งเกี่ยวข้องโดยเฉพาะกับตน กระทบต่อตน เป็นคู่กรณีกับตน ซึ่งจะต้องจัดการเอากันอย่างใดอย่างหนึ่ง องค์ธรรมที่ 10 ภพ พฤติกรรมที่สืบเนื่องต่อไปของกอตกอยู่ใต้อิทธิพลของอุปาทาน เกิดเป็นกรรมภพ ซึ่งแสดงออกเป็นกระบวนพฤติกรรมจำเพาะอย่างใดอย่างหนึ่งที่สนองอุปาทานนั้น คือพฤติกรรมปฏิปักษ์กับขอ และภพอีกแง่หนึ่งได้แก่อุปปติภพ คือภาวะชีวิตทั้งทางกายทางใจที่รองรับกระบวนพฤติกรรมนั้นก็สอดคล้องกันด้วย คือเป็นภาวะแห่งความเป็นปฏิปักษ์กับขอ องค์ธรรมที่ 11 ชาติ กเข้าสวมรับเอาภาวะชีวิตที่เป็นปฏิปักษ์นั้น โดยมองเห็นความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างตนกับขอชัดเจนลงไป แยกออกเป็นเราเขา มีตัวตนที่จะเข้าไปกระทำและถูกกระทบกระแทกกับขอ องค์ธรรมที่ 12 ชรามรณะ ตัวตนที่เกิดขึ้นในภาวะปฏิปักษ์นั้นจะดำรงอยู่และเติบโตขึ้นได้ ต้องอาศัยความหมายต่างๆที่พ่วงติดมา เช่น ความเก่ง ความสามารถ ความมีเกียรติ ความมีศักดิ์ศรี และความเป็นผู้ชนะเป็นต้น ซึ่งมีภาวะฝ่ายตรงข้ามขัดแย้งอยู่ในตัว คือความด้อย ความไร้ค่า ไร้เกียรติ ความแพ้ เป็นต้น ทันทีที่ตัวตนนั้นเกิดขึ้น ก็ต้องถูกคุกคามด้วยภาวะขาดหลักประกันว่าตนจะได้เป็นอย่างที่ต้องการ และหากได้เป็น ภาวะนั้นจะยั่งยืนหรือทรงคุณค่าอยู่ได้ยาวนานเท่าใด คืออาจไม่ได้เป็นกอในฐานะปฏิปักษ์ที่เก่ง ที่มีศักดิ์ศรี ที่ชนะ แต่เป็นปฏิปักษ์ที่แพ้ ที่อ่อนแอ หรือที่ไม่สามารถรักษาเกียรติศักดิ์ศรีและความชนะไว้ได้เป็นต้น ความทุกข์ในรูปต่างๆ จึงเกิดแทรกอยู่ตลอดเวลา เริ่มตั้งแต่ทุกข์จากความหวั่นกลัวว่าอาจจะไม่สมหวัง ความเครียดและกระวนกระวายในการดิ้นรนเพื่อให้ตัวตนอยู่ในภาวะที่ต้องการ ตลอดจนความผิดหวัง หรือแม้สมหวังถึงที่แล้ว แต่คุณค่าของมันก็ต้องจืดจางไปจากความชื่นชม ความทุกข์ในรูปต่างๆเหล่านี้ ปกคลุมห่อหุ้มจิตใจให้หม่นหมองมืดมัว เป็นปัจจัยแก่อวิชชาที่จะเริ่มต้นวงจรต่อไปอีก นอกจากนั้น ทุกข์เหล่านี้ยังเป็นเหมือนของเสียที่ระบายออกไม่หมด คั่งค้างหมักหมมอยู่ในวงจร คอยระบายพิษออกในรูปต่างๆ ทำให้เกิดปัญหาต่อๆไปแก่ชีวิตทั้งของตนเองและผู้อื่น มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมครั้งต่อๆไป และการดำเนินชีวิตทั้งหมดของเขา ดังในกรณีของกอ อาจใจไม่สบายขุ่นมัวไปทั้งวัน เรียนหนังสือและใช้ความคิดในวันนั้นทั้งหมดไม่ได้ผลดี พลอยให้แสดงกิริยาอาการไม่งาม วาจาไม่สุภาพต่อคนอื่นๆ เกิดความขัดแย้งกับคนเพิ่มขึ้นอีกหลายคนเป็นต้น ถ้ากอปฏิบัติถูกต้องตั้งแต่ต้น วงจรปัญหาก็ไม่เกิดขึ้น คือกอเห็นขอไม่ยิ้มตอบไม่ทักตอบและใช้ปัญญา จึงคิดว่า ขออาจมีเรื่องไม่สบายใจ เช่นถูกผู้ปกครองดุมา ไม่มีเงินใช้ หรือมีเรื่องกลุ้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์ค้างอยู่ พอคิดอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรกระทบกระทั่งตัว จิตใจยังกว้างขวางเป็นอิสระ และกลับเกิดความกรุณา รู้สึกสงสารคิดช่วยเหลือขอ อาจก็ไปสอบถามปลอบโยน ช่วยหาทางแก้ปัญหา หรือให้โอกาสเขาที่จะอยู่สงบเป็นต้น แม้แต่เมื่อวงจรร้ายเริ่มขึ้นแล้ว ก็ยังอาจแก้ไขได้ เช่นวงจรหมุนไปถึงผัสสะ ได้รับรู้อาการกิริยาที่ไม่น่าพอใจของขอ ทำให้กอเกิดทุกข์บีบคั้นใจขึ้นแล้ว แต่กอมีสติเกิดขึ้น แทนที่จะตกอยู่ใต้อิทธิพลของวิภวตัณหาที่จะตามมาต่อไป ก็ตัดวงจรเสียโดยใช้ปัญญาพิจารณาข้อเท็จจริง และเกิดความรับรู้อย่างใหม่ เกี่ยวกับการแสดงออกของขอ คิดเหตุผลทั้งที่เกี่ยวกับการกระทำของขอและข้อควรปฏิบัติของตนเอง จิตใจก็จะหายบีบคั้นขุ่นมัว กลับปลอดโปร่งและคิดช่วยเหลือแก้ไขทุกข์ของขอได้อีก ดังนั้น เมื่อปัญญาหรือวิชาเกิดขึ้น จึงทำให้จิตใจเป็นอิสระ ไม่เกิดตัวตนขึ้นมาให้ถูกกระทบกระแทก นอกจากจะไม่เกิดปัญหาสร้างทุกข์แก่ตนแล้ว ยังทำให้เกิดกรุณาที่จะไปช่วยแก้ปัญหาคลายทุกข์ให้แก่ผู้อื่นด้วย ตรงข้ามกับอวิชชา ซึ่งเป็นตัวชักนำเข้าสู่สังสารวัฏ ทำให้เกิดตัณหาอุปาทาน สร้างตัวตนขึ้นมาจำกัดตัวเองสำหรับให้ถูกกระทบกระแทกเกิดทุกข์เป็นปัญหาแก่ตนเอง และมักขยายทุกข์ก่อปัญหาให้แก่ผู้อื่นกว้างขวางออกไปด้วย ก่อนจะผ่านตัวอย่างปลีกย่อยนี้ไป เห็นควรย้ำข้อควรระลึกบางอย่างไว้ เพื่อให้มองเห็นหลักปฏิจจสมุปบาทรอบด้านมากขึ้น คือ 1 ในสถานการณ์จริง วงจรหรือกระบวนธรรมทั้งหมดที่กล่าวถึงในตัวอย่างข้างต้น เป็นไปได้อย่างรวดเร็วตลอดสายเพียงชั่วแวบเดียว เช่น นักเรียนบางคนทราบข่าวสอบตก คนทราบข่าวการสูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รัก หญิงเห็นชายคนรักอยู่กับหญิงอื่นเป็นต้น เสียใจมาก ตกใจมาก อาจเข่าอ่อนทรงตัวไม่อยู่ อาจร้องกรีด หรืออาจเป็นลมล้มพับไปทันที ยิ่งความยึดติดถือมั่นเทิดค่าให้ราคารุนแรงเท่าใด ผลก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น 2. ขอย้ำอีกว่า ความเป็นปัจจัยในกระบวนธรรมนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นไปอย่างเรียงลำดับการ เช่น ชอล์ก กระดานดำ พื้นสีดำสะอาด และการเขียน เป็นปัจจัยแห่งตัวหนังสือสีขาว ที่มองเห็นบนกระดานดำ 3. การอธิบายหลักปฏิจจสมุปบาท มุ่งให้เข้าใจกฎธรรมดา หรือกระบวนธรรมที่เป็นไปอยู่ตามธรรมชาติเป็นสำคัญ เพื่อให้มองเห็นสาเหตุและจุดที่จะต้องแก้ไข ส่วนรายละเอียดของการแก้ไข หรือวิธีปฏิบัติไม่ใช่เรื่องของปฏิจจสมุปบาทโดยตรง แต่เป็นเรื่องของมรรคหรือมัชฌิมาปฏิปทาที่จะกล่าวข้างหน้า อย่างไรก็ดี ตัวอย่างที่กล่าวมานี้มุ่งความเข้าใจง่ายเป็นสำคัญ บางตอนจึงมีความหมายผิวเผิน ไม่ให้ความเข้าใจแจ่มแจ้งลึกซึ้งเพียงพอ โดยเฉพาะหัวข้อที่ยากๆ เช่น อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร และโสกปริเทวะทำให้วงจรเริ่มต้นใหม่เป็นต้น ตัวอย่างข้างบนที่แสดงในข้ออวิชชา เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นสามัญในทุกช่วงขณะของชีวิต ชวนให้เห็นไปได้ว่า มนุษย์ปุถุชนสามารถเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันโดยไม่มีอวิชชาเกิดขึ้นเลย หรือเห็นว่าปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่หลักธรรมที่แสดงความจริงเกี่ยวกับชีวิตอย่างแท้จริง จึงเห็นว่าควรอธิบายความหมายลึกซึ้งของบางหัวข้อที่ยากให้ละเอียดชัดเจนออกไปอีก